เมื่อพระมหาบุรุษตรัสรู้ธรรมสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วได้ประทับเสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพเป็นระยะเวลาเจ็ดวันจากนั้นจึงเสด็จออกไปยืนกลางแจ้งทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพเพื่อระลึกคุณของพระศรีมหาโพโดยไม่กระพิพระเนตร และอยู่ในอริยบทนั้นเป็นเวลาเจ็ดวันต่อมาจึงเสด็จไปจงกรมที่กึ่งกลางระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์กับบริเวณที่ยืนทอดพระเนตรเป็นเวลาเจ็ดวัน เมื่อเสด็จจงกรมครบเจ็ดวันแล้วในสัปดาห์ที่สได้เสด็จไปประทับนั่งคัดสมาธิในเรือนแก้วซึ่งเทวดาเนรมิตขึ้นถวายซึ่งพระองค์ได้ทรงพิจารณาอภิธรรมในเรือนแก้วนั้นตลอดเวลาเจวัน าคาน้องอรดีนั่นไนลาสมณนโครโดมผู้บรรลุธรรมใช่แน่แล้วพี่ตันหาต้องใช่พระสมณโคโดมแน่แล้วปีดาของพวกเราผู้เป็นถึงพยามารแม้จะยกกองทัพมาทำลายด้วยตนเองอย่างพ่ายแพ้กลับไปพวกเราต้องหาทางแก้แค้นให้จุงได้พี่ตันหาพี่ราคาในโลกมนุษย์นี้น้องยังไม่เคยเห็นชายใดที่จะมีจิตใจหนักแน่นเอาชนะพวกเราสามคนพี่น้อง ผู้เป็นตัวแทนแห่งความลุ่มหลงในการมาฉันทะไปได้สักคนเลยน้องาอรดีพูดถูกแล้วพกวกเราจะใช้ความเป็นหญิงบุกมัดพระสมณโคดมให้ติดตรึงลงุ่มหลงอยู่ในการมาฉันทะตราบนานเท่านาน ทิดามานพวกเจ้ากลับไปเสียเถิดสิ่งที่พวกเจ้าพยายามอยู่นั้นไม่อาจทำให้เราลุ่มหลงได้เราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้วบ่อมชั้นตันหากับน้องราคาและน้องอรอรดีไม่ได้แกล้งใช้เล่บานยา พวกหม่อมชั้นพึงพอใจในพระองค์จริงๆนะเพคะจริงๆนะเพคะแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีชายใดที่ทําให้พวกหม่อมชั้นพอใจและหลงไหลเหมือนอย่างพระองค์มาก่อนเลยนั่นสิเพคะพวกหม่อมชั้นสามพี่น้องยินดีมอบกายมอบใจแด่พระองค์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆขอเทพพระองค์พึงพอพระทยัยแม้จะเป็นเวลาอันสั้นก็ตามที พวกหม่อมฉันก็ยินดียังหาที่สุดไม่ได้เพคะเราได้บอกพวกเจ้าแล้วว่าเราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้วยังจะมีสิ่งใดที่พวกเจ้าจะสแสวงหาได้ในที่นี้จงไปเสียเถิด ไปนี้จะไม่มีผู้ใดทําให้พระสมณโคดมผู้ตรัสรูบ้บรรลุธรรมตกอยู่ในอานาจได้อีกแล้ว ในสัปดาห์ที่6พระพุทธองค์เสด็จไปประทรับเสวยมุติสุขที่ใต้ต้นมุจลินตลอดสัปดาห์นั้นมีฝนตกพรำตลอดเวลา พญานาคชื่อมุจลิงธน,นาคราชเกิดสัตวานจึงเข้าไปกลาแล้วเหลือรอบพระพุทธองค์เป็นขนมแล้วแผ่พังผ้านอยู่หนงพระิีป้องกันลมและฝนไม่ให้ตกต้องพระวรกายได้ ลมและฝนสงบแล้วก็คล้ายขนดออกแปลงเป็นมานกน้อยเฝ้าถวายบังคมพระพุทธองค์ข้าพระพุทธเจ้ามุจรินท์นาคราชขอถวายอภิวาทต่อพระพุทธองค์ ความสงบเป็นความสุขของบุคคลผู้มีธรรมความยินดีในที่สงบความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายความปราศจากความกำหนัดการพ้นจากกรามทั้งปวงเสียได้เป็นความสุขที่ประเสริฐในโลกการกำจัดความถือตัวตนเป็นความสุขอย่างยิ่ง พระองค์เสวยวิมุติสุขมาตลอดเจ็ดสัปดาห์ยังไม่ได้เสวยพระกยาหารข้าพระองค์จึงได้นำผลสมอที่เป็นทิพยโอสพจากเทวโลกมาน้อมถวายขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิดพาณิชทั้งสองนี้เคยทําบุญร่วมกับเรา วัที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้พบพระพุทธเจ้าดูสิพี่ตะปุสะะอยู่ดีๆเกวีนของเราทุกเล่มก็หยุดนิ่งเหมือนลอถูกตรึงติดกับพื้น คนของเราช่วยกันเคียนตีวัวให้ออกแรงลากเท่าไรเวียนก็ไม่ยอมขยับเลยแปลกจังทำไมถึงข้านิดทั้งสองพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าขณะนี้มีมหาบุรุษเพิ่งจะตรัสสรุ้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ร่มไม้เกตด้านโน้นพวกเจ้าจงไปกราบเคารพและถวายข้าวสตุก้อนสตุผงที่พวกเจ้านำติดตัวมา พวกเจ้าก็จะพบกับประโยชน์สุขตลอดไปข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองขอถวายข้าวสัตรูก้อนศัตรูผง ขอพระพุทธองค์ทรงรับด้วยเถิดบาทของเราหายไปก่อนวันตรัสรู้เมื่อครั้งที่รับข้าวมัทุปยาจากนางสุชาดาถาทองที่ใส่มาได้อธิษฐานบาร,รมีลอยน้ำไปคราวนี้นายพานิ์ทั้งสองมาถวายอาหาร ิตไม่ควรจะมีบาทเกินกว่าหนึ่งใบข้าพระพุทธเจ้าตพุตสะและน้องพันลิกะขอแสดงตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนาและขอถึงพระพุทธกับพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต ถ้าพระพุทธเจ้าทั้งสองปราถนาจะได้สิ่งของสักอย่างหนึ่งเพื่อไว้สักการะบูชาขอทรงประทานด้วยเถิด เราได้ตัดสรู้ธรรมอันละเอียดลึกซึ้งยากที่คนทั่วไปจะรู้และปฏิบัติได้บุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวกพวกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเมื่อฟังธรรมก็รู้ และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็วเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่พนน้ำเมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันทีพวกที่มีสติปัญญาปานกลางเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติมก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาไม่นานเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ปริมน้ำซึ่งจะบานในวันถัด พวกที่มีสติปัญญาน้อยเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนอยู่เสมอมีความเพียรมีศรัทธาในที่สุดสามารถรู้และเข้าใจได้เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำซึ่งจะค่อยๆพ้นน้ำแล้วเบ่งบานได้ในที่สุดพวกสุดท้ายแม้ฟังธรรมเท่าไหร่ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้ แต่ก็เป็นปัใจจัยให้บรรลุธรรมในพบต่อๆไปเปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตมมีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลาไม่มีโอกาสพ้นน้ำเพื่อเบ่งบานเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรักษาชีวิตไว้เพื่อเผยแผ่พระธรรมสั่งสอนม,มวลมนุษย์จนกว่าพระพุทธศาสนาจะแพร่หลายประดิษฐานมั่นคงเพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์ สน่าเสียดายอาลาละดาบทสิ้นชีพมาเจ็ดวันแล้วส่วนอุทุกาดาบทก็มาด่วนจากไปเมื่อวานนี้เอง นี่ถ้า阿าระดาบทยังมีชีวิตยอยู่ต่ออีกเจ็ดวันและอุทุกดา,าบทอยู่คอยท่าอีกเพียงวันเดียวทั้งสองก็จะได้บรรลุอมตะธรรมอย่างแน่นอนพระพุทธองค์ทรงอย่างรู้ด้วยทิพยายานถึงความตายของอลาระดาบทกับอุทกะดาบทแล้วทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยปรนิบัติ เมื่อครั้งที่ทำทุกขะกิริยาว่าเป็นผู้มีสติปัญญามากถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนาจะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็ว เราเคยประนิบัติรับใช้อยู่ระยะหนึ่งนี่นาะใช่จริงๆด้วยอยู่ๆก็เลิกบำเพ็ญเพียรเอาอย่างนี้ถ้ามันถึงพวกเราจะไม่ไว้ไม่ลุกขึ้นต้อนรับปูแต่อาสนะเอาไว้ถ้าพระท่านอยากจะนั่งก็นั่งไปเถอะ ใจที่ได้พบพระสมณะโคโดมทำเอาพวกเราลืมเรื่องที่ตกองกันไว้ว่าจะทำเป็นไม่สนใจแม้แต่เราโกนถันยกัก็ยังลืมหมดเลยาสมณะโคโดมทำไมาที่ได้มาพบกับพวกเราที่ป่าแห่งนี้ได้ละ่ะพวกท่านจะได้เรียกเราเช่นนี้เลยบัดนี้ เราได้บรรลุธรรมโดยชอบแล้วพวกท่านจงตั้งใจรับฟังเถิดถ้าปฏิบัติตามไม่นานพวกท่านจะได้บรรลุธรรมในขณะที่ท่านบำเพ็ญทุกขรกิริยาเป็นเวลาช้านานนั้นท่านยังไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษได้เลยเมื่อท่านเลิกความเพียนเป็นเหตุให้พวกเราต้องจากมาแล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้อย่างไร ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเราเคยกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกท่านบ้างหรือไม่เจงนะท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก่อนเลยการพัว <Nein> พันด้วยความสุขในกามการทรมานตนให้ลำบากทุกยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำไม่ใช่ขนทางแห่งการตรัสรู้ทางดำเนินสายกลางคือมักมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพาน อริยสัจคือความเป็นจริงอันประเสริฐสประการได้แก่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจควรกำหนดรู้สมุท,ทยัยคือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ควรละนิโรธคือความดับทุกข์ควรทำให้แจ้ง และมักคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ควรทำให้เกิดขึ้นพระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาจบแล้วท่านโพรธัญญาได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรกอัญญาโกลธัญญาอันญาโกลธัญญาโกนธัญญารู้แล้วหนอ ข้าพระองค์ขอบรรพชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเธอ พระพุทธองค์ได้ประทานบรรพชาท่านวัปปะวันแรมหนึ่งค่ำท่านพัทธิยะวันแรมสองค่ำท่านมหานมะวันแรมสามค่ำและท่านอสิชิวันแรมสีม่ค่ำพอถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปดพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตลักษณะสูง ขันห้าได้แก่รูปคือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์สัญญาคือความจำมั่นหมายสังขารคือความคิดปรุงแต่งวิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขาสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาหลังจากฟังพระธรรมเทศนาภิกษุปัญจวัคีทั้งห้าก็ได้บรรลุเป็นพระอรหรันต